เฮ้ย โอ้ดินหักลงแล้วนะเนี่ย ดูครับ อู้ดีดีนะถ้าถ้าถอยลงลึกนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลย
คันนั้นมาใส่ตรงนี้ก่อน
โอ้
ไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
อู้อันตรายเนี่ยลงเรื่อยๆเนี่ยดูครับ ดูครับ อู้ถ้าสมมติเมื่อกี้น่ะลงลึกเนี่ยเรียบร้อยเลย โอ้
สุดแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ระวังเด้อเซแม็กดินหักด้วย ถอยชิดไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ดูครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่อำเภอบัวเชษครับ มาชมงานปากบ่อ ทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์กันหน่อยครับ ลอกนาดิน โอ้งานหมูงานหมู โรบอคอป รอๆเลย โอ้ ก็ทำทางครับทำทางข้าม ข้ามเขาเรียกอะไรข้ามห้วย ปากบ่อระยะร้อยเมตรครับ วิ่งอยู่สามคันครับวันนี้ อีกหน่วยหนึ่งก็ อีกหน่วยหนึ่งก็น่าจะขุดอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ วันนี้ออกทั้งสองหน่วยเลย เอาคันต่อไปเสียแม็กครับเสียแม็กกระดอทมครับ <laughs> เสียงหวีดมาแต่ไกลเลย โอ้ฝาข้างดำหมดแล้ว น่าจะเจอหน้างานโหด เยอะแน่เนี่ย ดูแต่ฝาข้างครับ จากเขียวเป็นสีดำแล้ว ลุย อู้ คันนี้เขาสายควันครับดูแต่ฝาข้างก็รู้แล้ว นานๆทีเจองานหมูครับ อ๋อบ่ เดี๋ยวก็ไหลลงห้วยเด้อ <laughs> สิแม็ก โอ้เทหายเลย เทหายเลยครับ ลงเลยลงเลย โอ้ไม่เห็นกองดินเลย
เกาะเลย
เสียหนึ่ง ราวไฟทั้งสามคันเลยครับ โอ้ย โซนนี้เขาทำนาปรังนะ เนี่ยครับเกี่ยวข้าวเสร็จไม่กี่วันก็ ทำนาต่อแล้ว เนี่ยงอกแล้วครับนาปรังโซนอำเภอบัวเชษครับ อยู่ติดเขาเลยพี่น้องเนี่ยภูเขา อยู่ติดภูเขาเลย ทรงนี้ก็หล่อนะ เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์นะโรโบคอป ยาวมา อีกอีกอีก โอ้โห ดำเลยดำเลย เขาลึกเดี๋ยวจะออกไม่ได้นะ โอ้ต้นเผือก เผือกน้ำอ่ะเต็มไปหมดเลย เฮ้ย โอ้ดินหักลงแล้วนะเนี่ย ดูครับ อู้ดีดีนะถ้าถ้าถอยลงลึกนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลย
แล้วคันนั้นมาใส่ตัวนี้ก่อน
โอ้
ไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
อู้อันตรายเนี่ยลงเรื่อยๆเนี่ยดูครับ ดูครับ อู้ถ้าสมมติเมื่อกี้น่ะลงลึกเนี่ยเรียบร้อยเลย โอ้
สุดแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยหักลงเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยดูครับ ดูครับหักลงเรื่อยๆเนี่ย โอ้ อันตรายมากครับ ดูดูครับไหลลงเรื่อยๆเลย
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้ว
อืม อ๋อไหลไปแล้วไหลไปเลยไหลไปเลย หักหักแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อือ ดีนะลงไม่ลึกเนี่ย โอ้ถ้าลงลึกนะอือไม่อยากจะคิดเลย ระวังเด้อเซแม็กดินหักด้วย ถอยชิดไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ดูครับ ดูแป๊บเดียว ไหลไป <laughs> เกือบครึ่ง เกือบครึ่งหนองนี่แล้ว โอ้ เนี่ยตรงนี้ก็มองข้ามไม่ได้นี่ไม่แน่นี่หักตามกันมาเลยนี่ อู้ไหลไปอย่างนี้เลยพี่น้อง มาชมเสียหนึ่งอีกรอบครับ เริ่มเนินแล้วครับทาง อย่าถอยลงลึกเด้อระวังไหลไปตามดินเด้อ อันตรายนะ ดูครับแป๊บเดียวไหล <laughs> ไหลไปหมดเลย ก็วิ่งสามคันแบบนี้ก็น่าจะได้วันละ วันละเจ็ดสิบเที่ยวน่าจะได้นะ เจ็ดสิบเที่ยวได้อยู่ต่อคันนะ ถ้าทำถึงค่ำอ่ะน่าจะได้อยู่เจ็ดสิบเที่ยว เอา ชมรอบ อันนี้น่าจะรอบสามครับ โอ้โห ยาวมา เทหายเทหายเลยครับ ดูครับไหลไปเรื่อยๆ เอาจนดินไปยันอีกฝั่งหนึ่งอ่ะถึงจะอยู่ครับ อืมทางเริ่มเละแล้ว <laughs> เอาแล้วเสียแม็กจะรอดไหมมาดูครับ ควันท่วมเลยเนาะเนี่ย โอ้มีคอมครับมีคอมเออคอมร่องแล้ว จมยากครับคันนี้ เบาเบาเบา ดินหักเลย <laughs> เทหายเทหายเลยครับ เอาแล้วครับ เริ่มจะจมแล้วครับ <laughs> เป็นไงครับ อันนี้คือการแสดงหรืออะไรเนี่ย คอนเทนต์เนาะ โอ้ <laughs> เอายกไหม เอาเดินหน้าเดินหน้า ได้บ่ไม่ได้หรอก เอา แมคโครแมคโคร เอา ได้หรอกแมคโคร แมคโครเดินมาแล้วครับ รอสักครู่ เอา ต้องถึงมือพี่ใหญ่จนได้เลย ไป